จากการเดินทางเพื่อค้นหาแรงบันดาลใจ การกลับมาเพื่อสร้างความแตกต่าง ไฮแลนด์ก่อตั้งจากความเชื่อที่ว่า ทุกแบรนด์ไทยสามารถสร้างเอกลักษณ์ที่น่าจดจำได้ ผ่านทุกรายละเอียดที่เราตั้งใจทำเพื่อลูกค้า
ความไว้วางใจที่ผู้ก่อตั้งมอบให้ในวันนั้น ยังคงถูกสานต่อโดยผู้บริหารรุ่นใหม่ในวันนี้ และการได้รับเลือกให้ดูแลการขยายธุรกิจตลอดมา คือเครื่องยืนยันที่ดีที่สุด
โปร เอ็น เซิร์ฟ เติบโตเคียงข้างกันจากรุ่นสู่รุ่น